พูดถึงโครงการเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะเรื่องของกลุ่มเปราะบางและผู้พิการเนี่ยรัฐบาลจริงๆโอนให้แล้วแต่อย่างที่บอกไปมีบางกลุ่มที่ยังโอนไม่สำเร็จดังนั้นกระทรวงการคลังบอกเลยค่ะรีบเลยนะสำหรับผู้พิการรีบไปแก้ไขบัญชีธนาคารหรือใครที่บัตรหมดอายุไปต่ออายุด่วนๆเลยค่ะเพราะถ้าแก้ไม่ทันภายในวันนี้นะอาจจะหมดสิทธิ์รับเงินหมื่นค่ะโดยทางกระทรวงการคลังเนี่ยหลังจากที่ทยอยโอนเงินหมื่นแล้วเนี่ยนะคะกลุ่มเป้าหมายคือ
อืม ครับ
สิบสี่ล้านห้าแสนคนใช่ไหมคะทั้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการแต่มีบางส่วนที่ยังโอนไม่สำเร็จนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ย้ำเตือนเลยค่ะว่าอย่างกลุ่มผู้พิการเนี่ยคุณต้องเร่งแก้ให้จบภายในวันนี้เพราะเดี๋ยวเขาจะโอนให้อีกรอบนึงเนี่ยยี่สิบสองตุลาคม
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าคุณแก้ไม่จบในวันนี้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องรอออกไปอีกหนึ่งเดือนนะคะแล้วถ้าเกิดชะล่าใจจนพ้นสามธันวาคมไปแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์ละถือว่าคุณสละสิทธิ์
ครับ อืม
ทีนี้ถามว่าแล้วมันเกิดจากอะไรอะทำไมฉันโอนไม่สำเร็จ
ครับ
อย่างกลุ่มผู้พิการเนี่ยส่วนใหญ่มาจากบัญชีเงินฝากของคุณคุณไม่เคลื่อนไหวนานๆอ้าวปิดบัญชีไปแล้วหรือบางคนลงทะเบียนไว้เลขบัญชีคุณไม่ถูกต้องก็อยากจะให้ไปดำเนินการแก้ไขบัญชีนะคะแก้แล้วอย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนพอคุณผูกปุ๊บเนี่ยเขารู้เลขบัตรคุณเนี่ยมันโอนตรงเข้าบัญชีได้เลยนะคะทีนี้เนี่ยการโอนซ้ำอีกรอบจะเกิดขึ้นอีกสามครั้งคลังเขาจะพยายามอีกสามรอบคือเขาจะโอนใหม่ยี่สิบสองตุลาคมยี่สิบสองพฤศจิกายนและยี่สิบสองธันวาคมนี้อย่างที่บอกไปถ้าไม่แก้ภายในนี้หมดสิทธิ์แล้วนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งสำหรับผู้พิการที่มีปัญหาคือบัตรคุณหมดอายุหรือคุณไม่มีบัตรตั้งแต่แรกวิธีการทำยังไงไปต่ออายุบัตรค่ะหรือไปทำบัตรหรือไปแก้ไขข้อมูลประจำตัวไปที่ไหนไปที่ศูนย์บริการผู้พิการทั่วประเทศจัดการให้ถูกต้องภายในวันนี้นะคะคุณจะได้รับโอนเงินหมื่นได้อย่างทันเวลาค่ะ
ครับ ครับพี่ๆครับกลุ่มเปราะบางครับย้ำอีกครั้งนะฮะ
อืม
ทุกวันที่ยี่สิบสองตุลาพฤศจิกาธันวาแต่
ค่ะ
ต้องไปแจ้งก่อนนะครับ ต้องไปแจ้งก่อนอย่างงวดแรกต้องแจ้งวันนี้วันสุดท้ายและช้าสุดไม่เกินสามธันวาคมนะครับมิฉะนั้นท่านจะไม่ได้
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับจำไว้นะครับวันสุดท้ายคือสามธันวาคมครับ